بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับ ให้พวกเรายังมีลมหายใจนะครับยังมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน ซึ่งเดือนรอมฎอนก็เหลืออยู่เพียงแค่ไม่กี่คืนแล้วนะครับฉะนั้นก็อยากจะฝากพี่น้องว่าในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเราควรที่จะขมักเขม้นทำอิบาดะห์ให้มากกว่าในช่วงแรกๆของเดือนรอมฎอนก่อนที่รอมฎอนจะจากไปโดยที่เรานั้นไม่ได้รับกับความดีงามไม่ได้รับกับประโยชน์ในเดือนรอมฎอนนะครับ คราวนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรื่องที่ผมจะนำมาฝากพี่น้องในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เตือนพวกเราให้พวกเรารู้ว่า พวกเราทุกคนมีชีวิต อยู่ในดุนยาเนี่ย ไม่มีมนุษย์คนไหนพี่น้องที่เขาใช้ชีวิตโดยลำพัง แปลว่าไม่มีช่วงเวลาใดเลยที่เราคิดว่าเราจะอยู่เพียงแค่ตัวคนเดียว ไม่ว่าเราจะอยู่กับคน จะอยู่ในที่ลับแปลว่าจะมี สิ่งมีชีวิต อีกชนิดหนึ่งคอยที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม มีสองสิ่ง สิ่งแรกจะคอยชักจูงเราจะคอยกระซิบจะคอยบอกเราให้ทำในสิ่งที่ดีแต่อีกสิ่งหนึ่งมันจะคอยกระซิบมันจะคอยยั่วยุมันจะคอยดึงเราออกจากหนทางที่ถูกต้องให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีนั่นคือ มาลาอิกะห์และกอรีนที่เป็นจินฉะนั้นนี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาสร้างพวกเราขึ้นมาแล้วตั้งแต่วันที่เราเกิดมาเนี่ยเราจะมีจินตนหนึ่งที่เป็นกอรีนที่อยู่กับเราเนี่ยตลอดจนกระทั่งว่าเราตายแล้วมาถึงวันกิยามะห์มันก็จะมาอยู่ร่วมกับเราอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับจะมาโต้เถียงกันต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮฺตะอาลาก็เมตตาบ่าวของพระองค์ไม่ใช่ให้มีแค่จินตัวเดียวนะแต่มีมาลาอิกะห์อีกท่านหนึ่งนอกเหนือจาก สองท่าน ทางขวาทางซ้ายที่จดบันทึกความดีความชั่วที่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังที่คอยกันที่คอยปกป้องเวลาที่จะเกิดภัยบาลากับเราแต่ยังมีกอรีนสหายอีกคนหนึ่งที่เป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็นมาลาอิกะห์ที่จะไม่ทิ้งเราไปไหนที่จะไม่ทอดทิ้งเราที่จะอยู่กับเราตลอดที่จะคอยเตือนเราที่จะคอยบอกให้เราทำในสิ่งที่ดีจะคอยทำให้เรากลัวเรื่องไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีมาลาอิกะห์คอยกระซิบว่าอย่าทำนะเดี๋ยวได้รับการลงโทษแต่มันไม่ใช่เป็นเสียงกระซิบแบบนี้เสียงที่เราได้ยินแต่ว่าเรารู้สึกขึ้นในหัวใจ ใช่ไหมเราเคยได้ยินใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ดังแบบนี้แต่มันอยู่ข้างในเนี่ยไม่รู้มาจากไหนใช่ไหมครับฉะนั้นเสียงกระซิบเหล่านี้เนี่ยเมื่อไรก็ตามที่เสียงกระซิบที่เราได้ยินเป็นเสียงกระซิบให้ทำในสิ่งที่ดีเตือนให้ระวังจากสิ่งที่ไม่ดีนั่นเป็นเสียงกระซิบของมาลาอิกะห์แต่เมื่อไรก็ตามที่เสียงกระซิบที่เราได้ยินในหูแว่วๆได้ยินในใจของเราเนี่ยให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีคอยขวางเราจากสิ่งที่ดีให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีนั่นเป็นเสียงกระซิบของใคร ของชัยฏอนนะครับเพราะมีหะดีษนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนบอกว่ามามินกุมอะฮะดุน ท่านรอซูลบอกไม่มีใครเลยในหมู่พวกท่านแปลว่าทุกคน อิลลาวะกอดวุกิลบิฮิกอรีนุฮุมินัลจินนีนอกเสียจากว่าพวกท่านจะมียินตนหนึ่งที่ได้รับมอบหมายให้อยู่เคียงข้างพวกท่าน ใช่ไหมครับวะกอรีนุฮุมินัลมาลาอิกะและจะมีมาลาอิกะอีกท่านหนึ่งเป็นสหายที่อยู่เคียงข้างท่านแปลว่าพวกเราทุกคนมีมาลาอิกะท่านหนึ่งและจินอีกท่านหนึ่งคอยเป็นสหายที่อยู่เคียงข้างกอลูวะอียากะยารอซูลลอฮ์บรรดามาลาอิกะฮ์ถามว่าท่านรอซูลครับแม้กระทั่งว่าท่านรอซูลกันนั้นหรือมีจินที่อยู่เคียงข้างท่านรอซูลด้วยใช่ไหมท่านรอซูลบอกว่าอียายะแม้กระทั่งว่าฉันเองก็ตามวะลากินนัลลอฮะแต่ถ้าว่าอัลลอฮ์อาอานะนีอะลัยฮิฮัตตาอัสลัมอัลลอฮ์ตะอาลาช่วยเหลือให้ฉันนั้นทำไมพี่น้องสามารถที่จะ เอาชนะมันได้ ยินตอนนั้นไม่สามารถที่จะส่งผลต่อท่านรอซูลได้ยินตอนนั้นไม่สามารถที่จะกระซิบให้ท่านรอซูลทำในสิ่งที่ไม่ดีได้ ท่านรอซูลสามารถที่จะเอาชนะยินตนนั้นได้จนกระทั่งว่ายินตนนั้นเข้ารับอิสลาม ยินตนไหนที่มายินตนนั้นจะต้องเข้ารับอิสลามฟะลายะมุรุนีอิลลาบิค็อยรินและไม่ว่ามันจะกระซิบจะใช้สิ่งใดแก่ท่านรอซูลมันจะใช้แต่สิ่งที่ดีให้ท่านรอซูลทำนะครับฉะนั้นนี่เป็นคุซูซียะห์เป็นคุณลักษณะเฉพาะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้อง ท่านรอซูลสอนบอกว่าอะลาวะอินนะลิลมาลากิลัมมะ ท่านรอซูลบอกพึงรู้เถิดว่าสำหรับมาลาอิกะห์นั้น จะมีเสียงกระซิบ มาลาอิกะห์หนึ่งท่านที่อยู่กับเราเนี่ยจะมีเสียงกระซิบแปลว่ากระซิบให้ทำในสิ่งที่ดีวะลิชัยฏอนีลัมชัยฏอนมันจะกระซิบเหมือนกันฟะลัมมะตุลมาลากิอีอาดุนลิลค็อยริส่วนการกระซิบของมาลาอิกะห์นั้นมาลาอิกะห์ที่อยู่เป็นกอรีนเคียงข้างเราจะกระซิบให้เรานึกถึงรางวัลตอบแทนที่อัลลอฮ์สัญญาเอาไว้กับเรา ให้เรานึกถึงสวรรค์ให้เรานึกถึงการตอบแทนของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ให้เรานึกถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เรานึกถึงให้เรากระทำในสิ่งที่เป็นการเชื่อฟังอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์จะคอยกระซิบให้เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ต่อบรรดาคัมภีร์ต่อบรรดานบีต่อวันสิ้นโลกต่อกอฎอกอดัรฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราได้ยินในหัวใจของเราซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีๆเราจะแยกยังไงพี่น้อง แยกยังไง ก็ตอนที่เราอยู่เฉยๆเนี่ยซึ่งเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นมาก่อน จู่ๆมันมีเสียงกระซิบแว่วเข้ามาในหัวใจจู่ๆก็คิดขึ้นมานั่นแหละเป็นการกระซิบของมาลาอิกะห์แต่ถ้าหากว่าเราพูดกันอยู่แบบนี้นะอันนี้คือเรื่องที่เราคิดขึ้นมาเองแต่จู่ๆไม่ใช่เรื่องที่เราคิดเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เลยแวบเข้ามา นั่นเป็นการกระซิบของมาลาอิกะห์วะลัมมะตุชชัยฏอนุอัยอาดุนบิชชัร ส่วนการกระซิบหรือเสียงกระซิบของชัยฏอนนั้นมันจะคอยกระซิบให้มนุษย์ทำในสิ่งที่ไม่ดีให้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ให้ทำในสิ่งที่เป็นบาปให้ทำในสิ่งที่เป็นการปฏิเสธต่อความจริงพระซูลจึงสอนบอกฟามันวะจดะลัมมะตุลมะลากิฟัลยะฮ์มะดิลลาห์ฉะนั้นใครก็ตาม ที่เขาได้ยินที่เขารู้สึกว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบของมาลาอิกะห์จงขอบคุณต่ออัลลอฮ์โดยการขอบคุณต่อพระองค์โดยการยึดมั่นในสิ่งที่ดีงามเพราะนั่นเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์เป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อตัวเราที่ให้มาลาอิกะห์คอยกระซิบให้เราทำในสิ่งที่ดีว่ามันวะจดะลัมมะตัชชัยฏอนิฟัลยะตะอวะซุมินซาลิกแต่ผู้ใดก็ตามที่ได้ยิน เสียงกระซิบของชัยฏอนแปลว่ากระซิบให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีจงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้บอกว่าอัชชัยฏอนุยะอิดุกุมุลฟักรวะยะมุรุกุมบิลฟะฮชาชัยฏอนมันจะขู่ให้พวกเจ้ากลัวความยากจนมันจะใช้ให้พวกเจ้าทำในสิ่งที่น่าเกลียดดังนั้นนี่จึงเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายแต่มันก็ไม่พ้นเพราะมนุษย์เมื่อมีมาลาอิกะห์คอยกระซิบเรื่องดีแล้วก็จะมีชัยฏอนคอยกระซิบเรื่องไม่ดีแต่ท่านรอซูลเตือนพวกเราพี่น้องไว้ในตัวบทไว้ในหะดีษและมีอัลกุรอานที่บอกให้พวกเรารู้ว่าคนบางคนเนี่ยชัยฏอนสามารถที่จะครอบงำคนเหล่านั้นได้และชัยฏอนสามารถที่จะเวลากระซิบอะไรคนคนนั้นจะปฏิบัติตามชัยฏอนเดี๋ยวเรามาดูกันไหมว่าคนแบบนั้นมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ ลักษณะที่หนึ่งคนที่เวลาชัยฏอนกระซิบแล้วเนี่ย เขาจะตามชัยฏอนตลอดแปลว่าชัยฏอนตอนนั้นมีผลกับเราอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือหนึ่งคนที่เมื่อมันกระซิบเราทำตาม แปลว่าเมื่อมันกระซิบอะไรเรื่องไม่ดีเนี่ย เราตามเลย ใช่ไหมแสดงว่าหากว่าเราตามเนี่ยเราจะเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่เสียงกระซิบของมันส่งผลกับเราไม่ว่าจะกระซิบอะไรเราตามหมดทุกอย่างฉะนั้นนี่เป็นอันตรายยิ่งกระซิบเราตามคราวนี้มันก็ยิ่งได้ใจ เห็นไหมกระซิบอะไรเราตามกระซิบอะไรเราตามฉะนั้นคนแบบนี้เนี่ย ในบางครั้งเราไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมในเดือนรอมฎอนจึงทำในเรื่องไม่ดีอยู่ ถึงแม้ว่าตัวใหญ่ๆโดนล่ามตัวเล็กๆก็สามารถที่จะครอบงำเราได้ใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกไว้ในกุรอานซึ่งอายะนี้นะครับเป็นอายะที่อัลลอฮ์บอกให้รู้ถึงลักษณะของคนสองจำพวกด้วยกัน อัลลอฮ์บอกว่าอะไรพี่น้องกาลร็อบบิบิมาอักวัยตะนี ละอุซัยยินันนะละฮุมฟิลอัรฎ์เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาไล่อิบลิสลงมาจาก ฟากฟ้าเนี่ย พออัลลอฮ์ตะอาลาไล่มันแล้วมันบอกกับอัลลอฮ์ว่ายังไงพี่น้องโอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ร็อบบี บิมาการที่ข้าพระองค์เนี่ยตัวใครอิบลิสการที่ฉันได้ล่อลวงท่านนบีอาดัมและนางฮาวาให้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าตัวฉันเลือกปฏิบัตินะแต่เป็นเพราะอัลลอฮ์ บังคับให้ฉันทำอัลลอฮ์ กระซิบอัลลอฮ์ยั่วยวนอัลลอฮ์ยั่วยุอัลลอฮ์ใช้ให้มันทำมันโทษใครพี่น้อง มันโทษอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันก็สัญญากับอัลลอฮ์บอกว่าหากว่าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยละอุซัยยินันนะฮุม ฉันจะล่อลวงมนุษย์ทั้งหมดให้พวกเขาเห็นในโลกดุนยาเนี่ยเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องสวยงามไปหมดวะละอุกวียันนะฮุมอัจมะอีนและฉันจะล่อลวงมนุษย์ทั้งหมดบนหน้าแผ่นดินนี้ใครว่า อิบลิสอิลลาอิบาดะกะมินฮุมุลมุคลซีนใช่ไหมครับนอกจากบรรดาปวงบ่าวของอัลลอฮ์เท่านั้นที่ มีความบริสุทธิ์ใจ นั่นหมายความว่า ลักษณะที่สองที่ชัยฏอนสามารถที่จะครอบงำคน มนุษย์ได้ก็คือคนที่ทำอะไรแล้วหวังให้คนชื่นชมทำอะไรแล้วอยากจะให้คนมองเห็นหรืออยากจะได้ยินคำชื่นชมจากมนุษย์คือคนขี้อวดเนี่ย ใช่ไหมคนที่ขี้อวดหรือคนชอบอวดเนี่ยทำอะไรชอบอวด คนแบบเนี้ยไม่ว่าชัยฏอนจะกระซิบอะไรจะอะไรคนแบบนี้แปลว่าจะต้องตามการปฏิบัติหรือการกระซิบของชัยฏอนทั้งหมดฉะนั้นชัยฏอนชอบคนแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วชัยฏอนครอบงำเราได้ไหมครอบงำไม่ได้อัลลอฮฺจึงบอกกอละฮาซาซิรอตุนอะลัยยะมุสตะกีมนี่คือหนทางของข้า นี่คือทางของข้าที่เที่ยงตรงอินนะอิบาดีไลซาละกะอะลัยฮิมซุลตอนอัลลอฮ์จึงบอกกับอิบลิสบอกว่าแท้ที่จริงบรรดาปวงบ่าวของข้าเจ้าจะไม่สามารถครอบงำพวกเขาได้ เจ้าจะไม่มีอำนาจเหนือบรรดาปวงบ่าวของข้าอิลลานอกจากมานิตตะบะอะกะมินัลกอวีนนอกจากผู้ที่ปฏิบัติตามเจ้าจากบรรดาผู้ที่หลงผิดเท่านั้นแปลว่าคนที่ชัยฏอนสามารถที่จะครอบงำคนเหล่านั้นได้คือคนที่ทำตามชัยฏอนคือคนที่หลงผิดคือคนที่ชัยฏอนกระซิบอะไรแล้วทำตามมันทุกอย่างฉะนั้นหากว่าเราอยากจะรอดพ้นจากการกระซิบของมันทำยังไง เมื่อเราได้ยิน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์พี่น้องยังคอยกระซิบกระซิบกระซิบไปอาบน้ำละหมาดเลยพี่น้อง ไปอาบน้ำละหมาดเลยใช่ไหมอาบน้ำละหมาดจะไม่หายเพราะอะไรเพราะเสียงกระซิบมาจากใครมาจากชัยฏอนชัยฏอนมาจากอะไรจากไฟ อาบน้ำละหมาดใช่ไหมครับไม่หายละหมาดสุนนะสองรอกาตเดี๋ยวมันก็หายไป ใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าเราปล่อยมันคล้อยตามมันปฏิบัติตามมันคราวนี้มันก็ไม่ทิ้งพี่น้องไปไหนหรอกอยู่ตรงไหนก็กระซิบกระซิบอะไรก็ทำตามเบาๆก็ทำแล้วไม่ต้องใช้ของหนักหรอกใช้ยาเบาก็ทำตามฉะนั้นนี่สองคุณลักษณะแล้วนะคนที่สามคือคนที่ไม่ค่อยรำลึกถึงอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าไม่ยะชุอันซิกริรเราะห์มานและผู้ใดที่ใช้ชีวิตโดยที่เขาไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์นุกัยยิดละฮูชัยฏอนันฟะฮุวะละฮูกอรีนเราจะให้มีชัยฏอนตนหนึ่งอยู่เคียงข้างเขาและมันจะเป็นมิตรจะเป็นสหายแก่คนคนนั้นวะอินนะฮุมละยะซุดดูนะฮุมอานิสซะบีลเวลาที่ชัยฏอนเป็นสหายของเราแล้วเนี่ยมันจะคอยขวางกั้นเราจากหนทางอันเที่ยงตรงวะยะซะบูนะอันนะฮุมมุฮตะดูนและเวลาที่เราหลงทางไม่ได้อยู่ในทางอันเที่ยงตรงกลับกลายเป็นว่าเราก็ยังคิดว่าเราคือคนที่ได้รับกับทางนำฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนที่เขาอยู่ในหนทางที่หลงทางอยู่ในการหลงทางทำในสิ่งที่ผิดทำไมไปเตือนเขาไปห้ามเขาเขายังบอกว่าเขาอยู่บนความถูกต้องอยู่พี่น้องเพราะชัยฏอนทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันคือทางนำนั่นเองฉะนั้นเราย้อนกลับไปดูสาเหตุเพราะอะไรเพราะสาเหตุเขาไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและต้องเป็นการรำลึกถึงมากๆด้วยนะไม่ใช่บอกว่าฉันอ่านซิกรุลลอฮ์แล้วตอนเช้าจบไม่ใช่พี่น้องตลอดทั้งวันตลอดเวลานะครับนั่นแหละคือสิ่งที่จะช่วยเหลือและปกป้องเราและประการที่สี่นั่นก็คือคนที่ชอบโกหกคนที่ชอบฝ่าฝืนนั่นคือลักษณะของคนที่ชัยฏอนสามารถที่จะครอบงำคนเหล่านั้นและชัยฏอนกระซิบอะไรก็จะคอยตามในทุกๆเรื่องพออัลเลาะห์ตะอาลาบอกฮัลอุนับบิอุกุมอะลามันตะนัซซะลุชชยาตีนอัลลอฮ์บอกเดี๋ยวเอาไหมข้าจะบอกให้พวกเจ้ารู้ว่าใครที่ชัยฏอนจะลงไปอยู่กับคนเหล่านั้นตะนัซซะลุอะลากุลลิอัฟฟากินอะซีมชัยฏอนมันจะลงไปอยู่กับคนที่ชอบโกหกและคนที่ชอบฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องไม่ต้องแปลกใจทำไมคนที่ชอบทำความผิดคนที่ชอบโกหกทำไมเขาถึงเป็นเช่นนั้นเพราะชัยฏอนชอบอยู่กับคนเหล่านั้นและทำไมคนเหล่านั้นไม่ค่อยรักษาศาสนาก็เพราะชัยฏอนชอบคนเหล่านั้นดังนั้นเราอยากจะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นหนึ่งต้องหยุดจากการโกหกสองต้องหยุดจากการฝ่าฝืนจึงเริ่มไปทีละข้อทีละข้อเลิกกระทำในสิ่งที่ชัยฏอนชอบเพราะอะไรที่เราปกป้องตัวเราได้อัลลอฮฺตะอาลาก็จะช่วยเหลือเราจะปกป้องตัวเราฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาพวกเราฉะนั้นเราจงขอบคุณต่ออัลลอฮฺและจงขอความคุ้มครองและขอการปกป้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรารอดพ้นจากการกระซิบกระซาบและการครอบงำของชัยฏอนศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม